The next stop is Okayama Station. The doors on the left side will open.
ตอนนี้เชอรี่ก็กำลังนั่งรอเพื่อนอยู่นะคะ เพราะว่า ของเพื่อนยังไม่ถึงค่ะ เพื่อนถึงประมาณเก้าโมงสี่สิบสี่นาทีใช่ไหมคะ ของเชอรี่ถึงเก้าโมงสามสิบนาทีค่ะ ก็เลยต้องรอเพื่อนนะคะ แล้วเราก็ไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งเพื่อนนั่งมาจากโตเกียวนะคะ ส่วนเชอรี่นั่งมาจากฮิโรชิมาค่ะ มันก็เลย เวลาไม่ตรงกันค่ะ เดี๋ยว เราจะไปทำอะไรที่ไหนกันในโตเอ้ยในเกียวโตติดตามนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเรามาด้วยกัน หนึ่งเอ้ย สองคืนเอ้ยหนึ่งคืนสองวันนะคะ นี่นะคะ โรงแรมที่เราพักกันในวันนี้ค่ะ นี่ เหมือนเรียวกังมากๆเลย ห้องนะคะนี่ แปดร้อยบาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ แล้วก็กว้างมากด้วยนะคะ ปกติในเกียวโตค่ะ ห้องราคานี้นี่ต้องแพงมากๆเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดพันบาทใช่ไหมคะ ใช่ไหม เออ นี่นะคะ เพื่อนสาวค่ะ นี่นะคะห้องน้ำ กว้างมากเลยนะคะเนี่ย อื้อหือ อื้อหือปกติที่เชอรี่เคยมานะคะ มันจะเล็กกว่านี้ค่ะ แล้วก็แคบมากเลยนะคะอันนี้กว้างมาก เตียงนุ่มมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยว รอเพื่อนเชอรี่นอนตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเชอรี่พาไปสถานที่ ที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ ในเกียวโตเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ กิโมโนที่เชอรี่เลือกมานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีกิโมโนหลากหลายมากเลยนะคะ นี่ ราคา สามพันเก้าร้อย เยนนะคะ แต่อันนี้เอากลับบ้านได้นะคะ ฝั่งนี้เอากลับบ้านไม่ได้นะคะ แต่ต้องคืนนะคะอันนี้ ตอนนี้เชอรี่กับเพื่อนสาวแวะกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยค่ะ ก็ ถึงเวลากินข้าวเที่ยงของพวกเราแล้วนะคะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ใกล้ๆ คิโยมิสึเดระแล้วนะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูคิโยมิสึเดระนะคะ ก็คือเป็นวัดที่นิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในการมาเกียวโตแล้วก็ต้องมาที่นี่อะค่ะ เดี๋ยวเชอรี่พาไปดูนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะเชอรี่ก็อยู่ที่ วัดคิโยมิสึเดระแล้วนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูตรงที่ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนสีหรือยังนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะพาไปดูนะคะ ก่อนเข้าไปเราก็ต้องโค้งคำนับก่อนนะคะ เพราะเหมือนเป็นการเคารพค่ะ ว้าว ใบไม้ก็ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ น่าจะเป็นเดือนหน้า น่าจะสวยค่ะ นี่นะคะ คนญี่ปุ่นบอกว่าให้เอากลิ่นธูป ให้เอากลิ่นธูปเข้าตัวเองค่ะ จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ นี่นะคะทุกคนสถานที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นแค่สถานที่ที่ดังในเกียวโตอย่างเดียวนะคะ ยังเป็นสถานที่ที่ดังระดับโลกในญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่า ได้จัดขึ้นโดยยูเนสโกด้วยนะคะ เป็นมรดกโลกค่ะ เพราะว่าที่นี่มีความเป็นมานะคะ ก็คือสมัยก่อนค่ะ สร้างอาคารนี้ใช่ไหมคะ โดยที่ไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวค่ะ ซึ่ง แล้วก็อยู่ทนมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ซึ่งสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ คนสมัยก่อนของคนญี่ปุ่นนี่เก่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งสร้างโดยไม่ใช้ตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียว เก่งมากๆเลยค่ะ บ้านเรายังต้องใช้ใช่ไหมคะ นี่ไม่ต้องใช้เลยนะคะ นี่ สวยมาก คนก็เยอะด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่แดงเลยนะคะ โมมิจิค่ะ น่าจะเริ่มประมาณเดือนหน้าหรือกลางเดือนหน้านะคะ นี่ แล้วกำลังบูรณะอยู่นะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินกลับกันนะคะ เพื่อนสาวสภาพไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ ร้านมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตะกี้พวกเราเดินไปผิดทางเนาะ
นี่ดูคน
โหยดูดิ
คนอย่างเยอะอะ
เออ อันนี้มันดูแบบเดินเพลินๆดีนะเว้ย เพราะว่ามันมีร้านค้าเปิดเยอะแยะไง
อันนั้นน่ะไม่ร้านไม่ค่อยเปิด
เออ เวลานี้น่ารักเนาะ นี่ค่ะ นี่คือแหล่งช้อปปิ้งของเกียวโตเลยนะคะ ขึ้นชื่อมากๆเลย ใครมาเกียวโตก็ห้ามพลาดที่นี่เลยเนี่ย นี่เราจะมาคาเฟ่นี้กันนะคะ เป็นคาเฟ่โดนัทที่อยากมามานานมากแล้วนะคะ แต่ไม่เคยมาเลยค่ะ นี่โห น่ากินว่ะ ดูดิ มีอะไรบ้าง มีทาปิโอกะด้วยนะเว้ย
อืมอันนั้นก็มีน้ำมีน้ำส้มปั่นปะวะ
อืม มี มี orange juice แต่ไม่ได้ปั่นมาเป็นเป็นสดเออร้อยเปอร์เซ็นต์
ธรรมดาใช่ไหม อืมใช่เลย
เข้าไปในร้านแล้วนะคะ ร้านตกแต่งได้สวยมาก
นี่มึงไปสั่งได้ไหม
เออ มึงเอาอะไรนะ จูซใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อที่มัน เออ เออ อุ้ยน่าทานมากๆเลย เรามาช้าไปนะคะ เก๋นะมึงดูดิ เออ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วค่อยไปถ่ายกัน นี่นะคะ โดนัทของเขา หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า อร่อยไหม อืม มันเป็นชาเขียว
อ๋อ
มันเป็นชาเขียวนะคะ วันนี้น่าจะไม่ได้นอน
ชาเขียวทั้งน้ำทั้ง
เออ อันนี้ก็ชาเขียวนะคะเนี่ย อืม ที่นี่เขาตกแต่งได้เลิศมากเลยนะคะ ชาเขียวเน้นๆเลยนี่ อือหือ อันนี้มันคือโดนัทน้ำตาลนะคะนี่ ฟุ้งฟิ้งมาก เหมือนมีเพชรเลยนะคะเนี่ย วับวับแบมแบมเนี่ย อื้อหือ น่าทานจริง อืม อันนี้อร่อยมากอ่ะ อันนี้อร่อยมากอ่ะมึง
อ๋อเออกินเลย
เห็นไหม
ไหนมึงชอบของหวานอยู่แล้ว
อันนี้อร่อย โคไดจิมาเดะโอเนไงชิมัส ให้ ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่กันนะคะ กำลังจะไปโคไดจิค่ะ แท็กซี่ญี่ปุ่นเขาแบบป้องกันอย่างดีเลยนะคะ นี่สุดยอดมากๆเลยอ่ะ เก๋กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คิดได้ไง อืมคนเยอะมากเลยนะคะ เราจะมาดูไฟกันที่นี่นะคะ ตอนคืนสวยมากๆเลยค่ะ นี่เราก็ถึงกันแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นโชว์ เปิดไฟโชว์ส่องไปที่ทรายค่ะ ทรายสีขาวเป็นลวดลาย ต้นนี้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เป็นใบไม้เปลี่ยนสีสีแดงแล้วนะคะ สวยมาก งดงามเหลือเกินค่ะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ไปอยู่ห้องแล้วนะคะ ทั้งทางที่ใส่ชุดกิโมโนค่ะ เพราะเราจะใส่กิโมโนนอนกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย